ฮัลโหลครับกันเองฮะ ยามเย็นที่บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นี่ฮะกิจกรรมเยอะเลยโอ้พี่น้องเขากำลังตีแบดกันนะมาดูนี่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 คือชุดมามีเวลาอยู่บ้านก็จะเป็น feel นี้ สุดเรียวมากเรียวโคตรพี่พร้อมทำอะไรครับ ไหนไปดูพี่พร้อมสิ อ๋อพี่พร้อมตีแบดเหรอแบดมันตีอย่างนี้เหรอครับ แค่นี้ ใช่เหรอ
พี่แพ้แล้ว
แพ้แล้ววะแพ้แล้ววะ ส่วนน้องพาวก็กำลัง ฝึกเล่นสกูตเตอร์อยู่อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ครับเห็นแดดแบบนี้บางคนอาจจะไม่ชอบกันซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ได้ชอบแดดสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความดีความชอบของมันอยู่เนื่องจากว่าแสงแดดเนี่ยนะครับเป็นแหล่งของพลังงานชั้นดีที่ทำให้บ้านเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ตอนนี้บ้านเราใช้โซลาร์เซลล์ของแรนดี้นี่คือใช้กันทั่วประเทศเลยเดี๋ยวให้เห็นว่าเราติดตรงไหนบ้างที่ทำให้ค่าไฟของเราเนี่ย0 บาทนี่ฮะหน้าห้องสุนัขของผมก่อนเลยที่ค่าไฟ0 บาทนะทำเลแรกเลยนะครับโอ้โหนี่แดดจริงๆไม่ชอบนะเอาวะ <laughs> ยอมซะหน่อยนี่ครับนี่คือโคมไฟโซลาร์เซลล์ครับที่สามารถทำแสงสว่างได้โดยในเวลากลางคืนเนี่ยณบริเวณสนามหญ้าณตรงนี้ก็จะสว่างทั้งคืนครับจริงๆแล้วมันมีให้เลือกตั้งแต่100 วัตต์นะครับไปจนถึง 1,200 วัตต์นะฮะราคาเริ่มต้นเพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองคือราคาไม่แพงเลยแล้วก็คุณภาพดีเป็นอย่างยิ่งนี่ใช้มารู้สึกว่า4 ปีแล้วมั้งยังไม่ได้เปลี่ยนเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าใช้ได้ถึง5 ปีเลยแหละโดยประมาณนะครับต่อให้เปลี่ยน5 ปีอ่ะเริ่มต้น 990 บาทอะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วอะข้อดีของมันคือติดตั้งง่ายนะครับไม่ต้องเดินสายไฟเลยแล้วก็อยู่ได้อย่างคงทนถาวรจริงๆแล้วบ้านผมเนี่ยใช้อยู่2รุ่นรุ่นนี้มีชื่อว่า Sport D นะครับมีอีกหนึ่งรุ่นที่ผมใช้อยู่คือรุ่นของ Spectrum นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคุณภาพนะก็คือของแรนดี้เขาการันตีอยู่แล้วนะครับว่าสว่างได้ทั้งคืนจริงๆแล้วเขาบอกว่าได้ถึง10จนถึง 16 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นที่ชื่อว่า Spectrum จะเป็นอย่างไรนะครับแต่นี่ดูรูปร่างหน้าตาของมันก่อนเลยรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันเหมาะสำหรับการติดที่ไหนจริงๆแล้วคือตามถนนหรือว่าบริเวณสนามหญ้าบริเวณโรงรถบริเวณหน้าบ้านหรือที่เราติดตั้งไฟของบ้านแล้วมันไปไม่ถึงอ่ะเอาง่ายๆคือติดแค่นี้เลยอยู่ได้ไม่ต้องเดินสายไฟครับติดตั้งง่ายแล้วอยู่คงทนถาวรแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรุ่นครับ Spectrum ครับไงป้าถ่ายคลิปอยู่เลยหนูขี่รถเหรอ
ขี่รถมา
ขี่รถไปไหน
ไปขี่คือช่วยเจ้าหญิง
ไปช่วยเจ้าหญิงเจ้าหญิงคือใครหมามีเหรออ๋อเป็นมาริโอเหรอ อ๋อนี่คือมาริโอคลิปเราสบายมากเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรุ่นครับที่ผมติดอยู่ณบริเวณของ ทางเดินฮอระหว่างบ้านคือบ้านผมมันมี 2 ตึกนะครับบริเวณนี้คือจริงๆแล้วพอผมต่อเติมแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตั้งไฟเอาไว้จะให้เดินสายใหม่ก็ยุ่งยากมันต้องทุบผนังมันจะต้องเดินสายทำสวิตช์อะไรอีกแปลว่าก็ต้องเก็บงานต้องทำอะไรกันอีกเพราะฉะนั้นผมเลยแก้ปัญหาง่ายๆโดยการใช้ Randy นะครับ Randy นี่ใช้กันทั่วประเทศอยู่แล้วผมก็เลยการันตีและมั่นใจและที่สำคัญผมก็เป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยนะครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Spectrum ครับอยู่ตรงนี้เลยที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับและผมก็หักองศาของเขาลงมาเพื่อให้เขาส่องสว่างณบริเวณนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่ถ้าสังเกตดีๆคือตรงนี้ไม่มีดวงไฟเพราะว่ามันเป็นการต่อเติมบ้านของผมอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเท่าที่เห็นเนี่ยสนามหญ้าที่อยู่ตรงนี้มันเป็นการต่อเติมใหม่ทั้งหมดเลยผมเลยต้องวางโครงสร้างน่าจะได้เห็นจากคลิปเมื่อประมาณปีถึง2ปีก่อนที่ผมได้รีโนเวทบ้านใหม่ทั้งหมดก็ จุกกับงบประมาณไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับการทำไฟใหม่นะตรงนี้มันก็เลยจะยุ่งยากแล้วก็บวกกับระยะเวลาไปอีกไหนจะฝุ่นอีกประกอบกับบ้านเราก็มีเด็กเล็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแรนดี้ตอบโจทย์มากครับนี่ฮะ สเปกตรัมนะครับผมใช้ขนาดก็คือ500 วัตต์นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับมีให้เลือกตั้งแต่ 60 วัตต์นะครับไปจนถึง 800 วัตต์นะครับสองรุ่นที่เราได้เห็นแตกต่างกันอย่างไรจ๋า <laughs> ขี่สกูตเตอร์จ้ะขี่มอเตอร์ไซค์จ้ะ จ๋าอ๋อหลบหน่อยโอ้ขอโทษครับขอโทษครับเจ้าของบ้านครับ <laughs> สองรุ่นนี้ครับมีความแตกต่างกันก็คือจำนวนวัตต์นั่นเองก็คือพูดง่ายๆคือความสว่างของมันซึ่งที่ผมใช้รุ่นนี้ณบริเวณนี้เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ต้องการความสว่างที่มันแบบเจิดจรัสจ้ามากพอสมควรนะครับแล้วก็รูปร่างมันน่าจะเหมาะกับตรงนี้มากกว่าอันนี้เป็นความคิดที่ผมคิดเอาเองนะ <laughs> บ้านผมก็เลยใช้ทั้งหมด2รุ่นเลยนะครับเนี่ยฮะ500 วัตต์ณตรงนี้นะครับที่สำคัญไม่รู้เมื่อกี้ผมพูดไปหรือยังคือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่มีรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถเปิดปิดได้เช่นกันนะฮะบางรุ่นสามารถเปลี่ยนไฟได้หมายถึงว่าสีขาวก็ได้สี warm ก็ได้และถ้าสังเกตเนี่ยของแรนดี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามีโหตกใจเลย <laughs> เขามีให้เลือกหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นบางรุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยมันสามารถทำเป็นไฟเหมือนดิสโกเทคได้อะสีแดงสีส้มสีเขียวนู่นนี่หรือทำสลับกันเป็นแบบตามดนตรีอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้รุ่นนั้นนะฮะบริเวณรอบบ้านผมติดทั้งหมด6ดวงนะฮะเอาแบบเดินง่ายๆแล้วกันเนี่ยครับก็เป็นรุ่น Sport D ครับใช้ขนาด600 วัตต์เพื่อให้แสงสว่างของมันมาตกมาบริเวณตรงนี้ฮะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีดวงไฟส่องสว่างอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปคือไม่งั้นมันควรจะต้องเจาะทำใหม่นู่นนี่เก็บสีใหม่เก็บฝุ่นใหม่แล้วมันก็จะยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแรนดี้ตอบโจทย์มากครับสำหรับการใช้งานแบบนี้ติดตั้งง่ายมากนะครับสามารถยึดกับกำแพงยึดกับเสาก็ได้ไม่ต้องเดินสายไฟนะครับแค่นี้เองเลยแล้วก็อยู่คงทนถาวรสำหรับผมนะตอนนี้ใช้มา4 ปีแล้วอะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะถึงระยะเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าซึ่งจริงมันก็ยังใช้ได้อยู่นะผมก็เลยซื้อใหม่มาเช่นกันก็เป็น2รุ่นเดิมเดี๋ยวจะให้ดูว่าแพ็กเกจหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับซื้อมาใหม่เลยทั้ง2รุ่นเลย Sport D แล้วก็ สเปกตรัมนะครับซื้อมาเพิ่มอีกอย่างละหนึ่งนะครับอันนี้คือรุ่น Spot D ที่เมื่อกี้เห็นคือติดอยู่ที่หน้าห้องสุนัขของผมแก๊งชิบะนะครับแล้วก็บริเวณที่เมื่อกี้ที่ยืนอยู่ล่าสุดก็คือหน้าครัวนะครับซื้อมาอีกหนึ่งตัวนะครับในกล่องนี้มันก็จะมีแผงที่รับแสงอาทิตย์อยู่แล้วนะครับกล่องเป็นแบบนี้อาจจะได้เห็นมีรูป ลูกครึ่งไทยอเมริกันอยู่ตรงนั้นนะครับชื่อ Kan Kantathavorn ชื่อน่าหมั่นไส้เหมือนกันเนาะ อ้าวส่วนนี้ก็คือรุ่นสเปกตรัมนะครับ อย่างที่บอก นี่ไงปรับสีปรับอะไรได้ด้วยสำหรับอันนี้นะครับมีรีโมทคอนโทรลทั้ง2รุ่นเลยนะครับซื้อมาเดี๋ยวกะว่าจะติดเนี่ยบริเวณนี้ครับเนี่ยอย่างสนามหญ้าตรงนี้ก็คือเวลายามเย็นก็จะเป็นเวลาของลูกๆกับพี่ๆที่คอยดูแลบ้านคอยดูแลลูกให้ผมอยู่แล้วนะครับก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบนี้กะว่าจะติดบริเวณนี้ครับต่อให้มันมีไฟที่ขอบรั้วอยู่แล้วนะแต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่มันกว้างนะครับแล้วก็แสงสว่างของมันก็เป็นดวงเล็กๆแค่เพื่อความสวยงามแต่อันนี้คือเพื่อความปลอดภัยนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับช่องทางการจัดจำหน่ายก็เอาง่ายๆคือโคตรง่ายเลย Shopee มีครับ Lazada มีครับนะฮะลองไป search เอานะฮะของ Randy มีขายทั้งหมดเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองนอกจากนั้นครับยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะเลยเต็มเลยยันไฟที่แบบเป็นโคมส่องสว่างที่ถนนน่ะก็มีอ่ะไฟเขาเรียกว่าอะไรไฟสายอ่ะไม่ไฟสายหรือไฟราวที่แบบติดตามขอบตามรั้วบ้านหรือขอบบันไดคือมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะมากครับและสำคัญก็คือสามารถช่วยคุณ save ค่าใช้จ่ายได้ในการที่ต้องจ่ายค่าไฟเพราะค่าไฟ0 บาทครับแรนดี้ใช้กันทั่วประเทศนะครับคุณก็ต้องใช้แล้วแหละนะตอนนี้ เอาล่ะเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่ามันสว่างจริงๆสว่างครับณตรงนี้คือพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถมองเห็นได้ในระยะเวลากลางคืนนะตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวลงมาณตอนเช้าอ่ะก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยเพราะผมตื่นเช้ามืดอยู่แล้วประมาณตี 5ผมก็ตื่นมาแล้วก็ยังสว่างอยู่ดีครับมันสว่างได้ทั้งคืนจริงๆเอานี้ด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านข้างที่เราได้เห็นกันนี่ครับ เห็นไหม สว่างงี้เลย นี่ มันก็จะเป็นเยี่ยงนี้แหละครับท่านผู้ชม มาจนถึงตรงนี้เลยครับ นี่ มันก็จะสว่างณพื้นที่ที่ผมต้องการ แบบนี้ อย่างนี้ครับ สบายใจเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นการยืนยันนะฮะว่าสว่างทั้งคืนจริงๆนะครับแล้วก็ง่ายในการติดตั้งมากๆไม่ต้องเดินสายไฟที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าไฟด้วยฮะยืนยันมาขนาดนี้แล้วก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ Shopee Lazada อย่างที่ผมบอกไว้ครับ ไปขึ้นไปนอนละ